สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับยายลิซ่า วันนี้ยายลิซ่าก็จะมาคุยให้ฟังนะคะยายลิซ่าก็จะมาแชร์ story ของยายลิซ่า เกี่ยวกับชีวิตที่ยายลิซ่าที่ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะคะ อันนี้ ยายลิซ่าก็จะคุยอยู่ที่อเมริกามีหนุ่มฝรั่ง มามองไหม รุ่นยายลิซ่านะคะ อันนี้ก็ไปฟังกันนะคะว่าจะมีไหมรุ่นนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า นะคะ อันนี้เยลิซ่าก็มีเพื่อนคนประเทศจีนนะคะ สองคนที่เจอกันที่โรงเรียนสอนภาษานะคะ อันนั้นเยลิซ่าก็เป็นโรงเรียนสอนภาษาอยู่2 ปีนะคะ หลังจากนั้นเย ลิซ่าก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะคะทุกคน เพราะว่าภาษาอังกฤษเยลิซ่าก็โอเคแล้ว แล้วเพื่อนคน จีนเนี่ยเขาก็ไปทำงานนะคะ สองคนนี้เขาคือเขามีงานที่ คาสิโนนะคะ คาสิโนแล้วก็แจกไพ่ประมาณนี้นะคะ อันนี้เพื่อนของเยลิซ่าเขาก็แนะนำให้เยลิซ่าไปทำเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็คาสิโนเนี่ยก็ไม่ไกลจากบ้านเยลิซ่านะคะ ก็ขับรถประมาณถ้าคนขับรถเร็วก็25 นาที 30 นาทีนะคะ แต่เยลิก็ประมาณนี้ค่ะก็ไม่ไกล เพราะว่าเยลิซ่าเคยขับรถไปอยู่นะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเล่าแบบมันยังไงล่ะ ก็นี้ไม่เคยเล่าให้สามีฟังนะคะทุกคน <laughs> แล้วทีเนี้ยก็ พอที่คาสิโนเขาก็จะมีบุฟเฟ่ใช่ไหม แล้วก็อาหารที่คาสิโนก็ดีมากๆนะคะ ทุกคนก็น่ากินแล้วก็บุฟเฟ่เขาเนี่ยก็ดีมากๆ และเพื่อนคนจีนเขาก็ชอบบุฟเฟ่ที่นั่น แล้วทีนี้เราก็นัดกันไปแล้ว ที่คาสิโน ตอนที่เยลิซ่ายังไม่มีรถยังขับรถไม่ได้ยังไม่มีใบขับขี่เนี่ยเขาก็จะเที่ยวมารับ แล้วก็เวลาไปช้อปปิ้งเขาก็จะมารับนะคะทุกคน แล้วก็สองคนเนี่ยเขาก็เคยมาบ้านเยลิซ่าแล้วก็สามีเยลิซ่านี่ก็คือรู้จักเขานะคะ ก็คือรู้จักได้พูดคุยกันตัวเป็นๆนะคะ ก็คือรู้จักเพื่อนคนจีนนะคะ อันนี้ถ้าเยลิซ่าบอกว่าเพื่อนโทรมาชวน ไปกินข้าวที่คาสิโนแล้วก็ เป็นอาหารบุฟเฟ่เขาก็ชอบอะไรประมาณนี้ สามีเยลิซ่าก็ไม่ว่าอะไร สามีเยลิซ่าก็จะให้ตังค์ไปนะคะทุกคนให้ตังค์ไปให้ค่าอาหารค่าอะไรคุณอยาก อะไรก็ กินอะไรก็จ่าย แล้วทีนี้ แล้วเยลิซ่าขับรถเป็นเยลิซ่าก็หลังจากนั้นเยลิซ่าก็ขับรถเป็น แล้วก็ได้ใบขับขี่เยลิซ่าก็ไปขับรถไปเองนะคะทุกคน อันนี้ก็ หลังจากกินอาหารแล้วก็ เราก็เพื่อน ของเยลิซ่านะคะทั้งสองคนเลยนะคะเขาชอบ เล่นนะคะที่คาสิโนแล้วก็เล่นตู้เกมแล้วแต่เขาจะเล่นมันก็เยอะมากที่เป็นเกมที่คาสิโนนะคะจะเล่นไพ่แล้วก็ เขาก็จะมีเล่นเป็นที่ แบล็กแจ็คที่เป็นวงเพื่อนคนจีนนี่ก็คือชอบมากนะคะทุกคนคือแบบ ถ้าเขาเสียแล้วเขาก็คือเขาจะเล่นอยู่อย่างนั้นแหละไม่ยอมกลับบ้านแล้วทีนี้ นี่เรื่องของเรื่องเยลิซ่าก็ตามเขาไปนะคะ เยลิซ่าก็ไอ้นี่อยู่20เหรียญค่ะทุกคนหมด20เหรียญเยลิซ่าก็เลิกแล้วมันของเราเนี่ยก็เหมือนเด็กๆนะคะก็ตามเข้าไป อันนี้ก็มีหนุ่มไหมที่นั่นน่ะมีหนุ่มนะคะทุกคนคือเขาจะถ้าเราไป โดยลำพังหรือว่าไปกับผู้หญิงเนี่ย เขาจะมองนะคะเยลิซ่าก็ยังเคยโดน คนที่นั่นหนุ่มน่ะมาทักเลยนะคะแล้วก็ชวนไปเล่นใกล้ๆกับเขานะคะอันนี้เขาก็จะอยากจะรู้จักเยลิซ่าเยลิซ่าก็ไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกนะคะเพราะว่า ไม่ค่อยอยากจะสนทนากับเขาคือเนี่ยหนุ่มมีนะคะ แต่ถ้าเราไปคนเดียวนะคะที่นั่นนะคะ อันนี้เยลิซ่าก็ไม่ค่อยอยากจะพูดกับเขานะคะเพราะว่าเรารู้อยู่ว่าผู้ชายเนี่ยจะมาแบบไหนนะคะเพราะว่าเราก็รู้ตัวเองว่าเรามีสามีเราก็ไม่อยากจะคุยกับผู้ชาย แบบนั้นนะคะ อันนี้เยลิซ่าก็ ไปหลายครั้งนะคะกับเพื่อนนะคะเพราะว่าช่วงนั้น สามีเยลิซ่าทำงาน เราก็ค่อนข้างจะเหงาก็หาอะไรทำเขาชวนก็ไปเลยค่ะทุกคนไม่มีว่าปฏิเสธนะคะก็ไปเลยแต่สามีก็รู้นะคะว่า ถ้าเพื่อนคนจีนมาชวนนี่หลังจากกินอาหารแล้วเขาก็จะเล่นนะคะอันนี้สามีก็รู้แต่เยลิซ่าก็เล่น20เหรียญค่ะทุกคนหมด20เหรียญเยลิซ่าก็เลิก <laughs> ถ้าหมดนะคะถ้าได้เงินเยลิซ่า ก็เลิกเล่นเหมือนกันนะคะอันนี้ก็มีเล่นนะคะอันนี้20เหรียญ แล้วทีนี้ก็ ถ้าจะถามว่าเพื่อนคนจีนเนี่ย เขาไปบ่อยค่ะทุกคนเขาไปบ่อยเพราะว่าเขาคนจีนนี้ถ้าเล่นเล่นเล่นจริงๆนะคะคือไปบ่อยนั่นแหละถ้าเราไปแหล่งอย่างนั้นก็จะมีผู้ชายนะคะถ้าไปแหล่ง แบบนั้น แล้วถ้าไปที่ผับที่บาร์ที่คาสิโนก็มีผู้ชายนะคะ แต่ถ้าเราไปเดินห้างเดินตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามร้าน ทั่วๆไปเนี่ยผู้ชายจะไม่มองนะคะ จะไม่มองเขาจะเป็นสุภาพบุรุษมากนะคะ เขาจะไม่ไอ้นี่ก็จะไม่เหมือนคนไทยบ้านเรานะคะโอ๊ย เห็นสวยน่ารักอยากรู้จักขอเบอร์โทรหน่อยเนี่ยจะไม่มีนะคะแบบนี้อีกอย่างถ้าไปกับสามี ก็เขาจะไม่มองนะคะ คือคนผู้ชายที่นั่นน่ะฝรั่งที่นั่นเขาจะเป็นสุภาพบุรุษนะคะ ถ้าคุณมีคู่ไปเนี่ยเขาจะไม่มองเรานะคะ คือเขาจะไม่มองเลย ถ้าไปคนเดียวนี่เขาจะมองนะคะทุกคนเขาไม่รู้หรอกว่าเรามีสามีหรือเปล่า แต่ถ้าไปคนเดียวนี่ จะมองแล้วก็อยากจะรู้จักเรานะคะ ยิ่งเราเป็นคนเอเชียเนี่ยเขาก็อยากจะรู้จักนะคะ เพราะว่า พอไปแล้วก็คือ คนก็จะเหมือนกันหมดใช่ไหม ถ้าเราไปนี่เราเดินเข้าไปนี่เราก็จะแปลกๆนะคะทุกคนคือแบบผมดำอะไรประมาณนี้ <laughs> ผิวสองสีอย่างเนี้ยคือเขาจะมองนะคะ แล้วทีเนี้ย เยลิซ่าก็ไม่ค่อยสนใจหรอกนะคะ เพราะว่าเยลิซ่า ก็พูดอยู่กับตัวเอง เรามีสามีแล้วเราไม่ควรที่จะไปคุยอย่างนั้นนะคะ ถ้าคุยทักทายธรรมดาเราก็โอเคนะคะ แต่คุยเหมือนอยากจะรู้จักเรา ประมาณนี้เราก็ไม่คุยนะคะ ทุกคนเยลิซ่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะไอ้นี่นะคะ แต่ ที่ไปกินข้าวกับสามีก็ไปคาสิโนเดียวนั่นแหละค่ะ ไปร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ อันนี้สามีเยลิซ่าก็ประคบประคองนะคะ ทุกคนคือจะโชว์ให้คนที่นั่นเขาเห็นว่านี่คือผู้หญิงของฉันนะ คือเมียของฉันนะอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ถ้าไปที่นั่น แต่ถ้าคนที่แบบยังไงล่ะ คือไปคนเดียวอยากจะคิดว่าจะมีฝรั่งเนี่ยยาริซ่าคิดว่า เขาก็น่าจะมีได้นะ คิดว่านะ แต่ถ้าเราไปเป็นมีคู่ไปเนี่ยเขาก็จะสุภาพบุรุษมากนะคะ คนที่นั่นที่ยาริซ่าเห็นนะคะ ทุกคน อันนี้ยาริซ่าก็ มีความซื่อสัตย์กับสามียาริซ่าก็เลยไม่คุยกับผู้ชายที่นั่นนะคะ แต่มีคนอยากคุยมาทักแต่ยาริซ่า ก็คุยน้อยๆนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือเราจะพอเขาเราอย่างนั้นเขาก็จะไม่มายุ่งกับเรานะคะ แต่ผู้ชายที่นั่นน่ะฝรั่งจะเป็นสุภาพบุรุษนะคะ ที่ยาริซ่าเห็นมานะคะ แต่ถ้าเราไปสถานที่แบบนั้น ก็อยากมีคนอยากจะรู้จักเราอยากจะมาพูดคุยกับเรานะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้เยลิซ่าก็ จะไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชมวิดีโอของเยลิซ่า